มาจ้ะ อืม
อืมซีฟู้ดตักซีฟู้ดแบบ ตักขึ้นมาพี่จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะมือนี้ได้หอยแครงจ้าเมื่อวานให้น้องจ้าอัน ไปตลาดนัดแล้วก็เลยเพิ่นเห็นหอยแครงใหญ่จ้ะ
อืม
เอาไผ่ลวก
ฮะ
หอยคือโหดแท้ ลุงก็คักนี่ลวกบ่เป็น
ไผ
ป้าบอกให้เอาแค่บ่ฮอดสิบวิสิบวิ
เจ้าของเฮ็ดจะมาโทษผู้อื่น เฮ้ย หัวดีมันเปล่าลานหรือกูนี่
<laughs> เอาเอาพี่น้องจ้า มาจ้าแซ่บๆน้องกันจ้าอ่ะลูกอ่ะ อะไรคะ
จ้าจ้าตัวที่แกอะไรเลยปะปะ
ได้ได้เลยเอาขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาเลย เข้ามา เออ
จ้ะไม่ได้กินกับปลาโดนแหละ อ้าว ไม่อยากห้องก็ห้องนะ <laughs> ก็เป็นตาห้องก็ห้อง จ้ากระจวง
จังเลยน้ำจิ้มคนละอันดอก นี่พี่น้องอู้
เอาแก้มเจ้าคือแดงเลยเบียร์
ฮะ
หืม
เฮ้ย
มันยังอยู่
อือ เอา ก็เขาอ่ะบอกว่า เอ่อ brush on พี่น้องโอ้ยอย่าสิมาส่วนเบากำลังกินอยู่แหม โอ้ เอาเห็นบ่ล่ะ
เป็นลุงพี่เสมอ
หยังบุ คนกำลังกิน มาจากแซ่บๆ อืม
อืมแซ่บ
อืมกรอบมาก
บ่ดอกว่าที่ที่ท่วงหนึ่งเพราะว่ามันดากลิง แก้มแดงยังอยู่
ไม่กระแดงอีหลีได้ป่ะแดงแดง
โอเค ทานนิดหน่อยหนึ่ง
สิว่าเพิ่นว่าเพิ่นงามเติบแล้วเนาะ
ประมาณเขาบอกว่า บัตร ปัดไปแล้วมันตามค่า พี เอช มาหัน
อืมปัด
ปัดน้อยๆยางไปยางมาเหงื่อแตกเหงื่อแตกมันนี่ แก้มคือแดงคือดากลิงจัก
เฮ้ยมันจะปัดน้อยติ ปัดเวอร์
อืม
กรอบมากลูก
อ่ะ
พอกินน้ำเนี่ยได้บ่ มันพอกินอยู่บ่ หึ
ที่เต็มไปเลยลุง
เอามันมันเหลือหรือมันจังไดมันเหลือหน่อยหรือแก่แล้วบ่พวกน่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออตำหำกูอีก
เป็นบ้าบ่พ่อบอกออกสื่อ
โอ้ยโอ้ยหลง
อ๋อ
โอ
อืม้
ยเนาะ
โอ้ย
เอา
เกือบไง
ขออนุญาตได้ครับพี่น้องขอชิมเลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้หอยแม่ย่างเขามากกับพ่ออย่างย่างออกหอยเหี่ยวหอยเหี่ยวมันห้วยเบียร์
เออลูกเดี๋ยวผมมา
โอ้ มันหวานหวานกรอบด้วย
เขาสิบ่เห็นความสวยเฮาเอาเบิร์ดละบ่
อืมเดี๋ยว
แซ่บอีหลีแซ่บแซ่บ
โอ้มันทำไมกรอบดีจัง
กรอบมากเลยนะจ้าพี่น้องจ้ามาจากเอาเอาไหมลูกหนึ่งสองสัก
น้ำปลาเอาไหม
ลิกเอาไหมเอาไหมเอาไหมจ้าพี่น้องหนึ่งสอง
อืมป่าอย่าให้มันมีหลอดที่สี่
ลูกอ๋อแกแบบนี้ก็ได้ โอ้โหพี่น้องจ้าเป็นจะแสบแพงมากจ้าแสบๆน้ำกัน
ป้าเบีย
เขาข้อไหม
แม่นเขาข้อ
พูดจักเกี่ยมไป
ไม่ให้ป๊าป๊าทำยังไงอ่ะ
ตลอดเวลาเลยมันถ้าตุยมาหัวกูเนี่ยใหม่เลย
ขอโทษขออภัยนะคะ
มันซูนแห้งบ่ได้
อืมอืม
มันแบบมันแสบๆซีดๆอ่ะ
มาจากพี่น้องอืมกรอบผู้หวานดีใช่ปะกรอบ
หวานเนาะ
หวาน
โอ้
อืมหน่อยจ้ะ
อืม
เบิ่งจ้ะ สดสด ราดซีฟู้ดลงไป มาจ้ะ อืม
อืมซีฟู้ดตักซีฟู้ดแบบ ตักขึ้นมาพี่จ้ะ อื้อหือ
อร่อยเนาะลูกเนาะ ป้าบเขาเข้าปะ น้ำจิ้มโคตรเด็ด เด็ดมาก โอ้ย เปิดไปเลยวะ นี่ค่ะ หอยแครงตัวใหญ่ๆ
แกง่ายเด้เนาะป่ะเนาะ
แกง่าย อู้ยพี่น้องมึง อืม
บักกล้าเลย ป้า
หืม
แก้บ่ได้
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะเอาลูก
ขอบคุณค่ะ เอ้ย แกมันส่ง
ตัวมันมันมันลวกได้ง่ายอยู่อันนี้ แกง่ายเพราะว่า เพราะว่าเอียง ลงไปบ่หอนหาหน้าที่จะเราก็เอาขึ้นเลยอันนี้ เนาะ อุ๊ย แต่ว่าน้ำจิ้มเผ็ดแห้ง น้ำจิ้มเผ็ดมากบอกเลย เอาตัวที่มันอ้าก่อนว่าไม่งั้นเดี๋ยวเล็บเราพัง
อืม
อืม ราดลงไป แซ่บๆ
อืม
อืม หวาน หวานด้วย
อืมตัวนี้ก็อ่ะโอ้โหตัวนี้
อืม
โอ้ย
อืม
ตัวใหญ่แห้งจ้ะตัวใหญ่ใหญ่
แบบพอดีกินกับพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะบ่อยจ้ะเผ็ดแห้งทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้ะเอ้ามื้อนี้เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ